นี่ค่ะเพื่อนๆ แกงหัวปลีใส่ไก่นะคะ ก็หัวปลีบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เมนูที่ Nawamon ตั้งใจจะทำวันนี้นะจริงๆแล้วไม่ใช่แกงหัวปลีใส่ไก่ จะเป็นยำหัวปลีใส่หมูใส่พริกเผา แต่ปรากฏว่ารถพุ่มพวงที่เขาวิ่งมาที่บ้านเนี่ยค่ะ แถวบ้านเนี่ยเขาไม่มานะคะ เพราะนั้นเราก็ไม่มีหมูสับ พอไม่มีหมูสับก็ต้องรีบเปลี่ยนเมนูค่ะ ก็ในเมื่อเรามีเครื่องแกงอยู่นะคะ ไม่ได้โขลกเองวันนี้นะคะเราก็ใช้เครื่องแกงเนี่ยแหละค่ะให้เป็นประโยชน์ ก็มาใช้หัวปลีใส่ไก่ โดยที่ไม่ใช่แกงใส่กะทิค่ะ แกงใส่ ปกติเนี่ยค่ะ เติมน้ำลงไปให้มันเป็นขลุกขลิกเพื่อที่จะได้ทานได้คล่องคอยิ่งขึ้น แล้วก็ใส่ ใบมะกรูดหอมๆนะคะก็เครื่องหอมเนี่ยแหละค่ะ ก็คือจะเป็นใบมะกรูด เครื่องหอมก็คือในแกงเนี่ยจะมี2อย่างนะคะ ก็จะเป็นพริกแกงเนาะพริกแกงแกงเผ็ดก็จะมีพวกหอมพวกกระเทียมนะคะ อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็จะมีตะไคร้มีข่านะคะ ถ้าเป็นพริกแกงเนาะพริกแกงแกงเผ็ดนะคะ ก็เครื่องหอมอีกอย่างก็คือจะเป็นใบมะกรูดเนี่ยแหละค่ะ ใบมะกรูดเนี่ยเขาจะออกเป็น ใบเขาจะมีน้ำมันหอมระเหยจะออกเป็นมิ้นท์หอมมาก เวลาที่เราใส่ลงไปในเครื่องแกง หรือเวลาที่เราใส่ลงไปในแกงเนี่ยค่ะก็ตอนที่ใส่เมื่อ ใบมะกรูดสัมผัสกับความร้อน ก็จะทำให้น้ำมันหอมระเหยออกมา ก็จะมีรสความหอม แล้วเวลาที่กินก็จะมี รสสักอย่างนึงเนี่ยค่ะอยู่ที่ใบมะกรูดนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาในการที่เราจะใช้สิ่งที่มีอยู่ที่ รอบบ้านบริเวณบ้านเราเนี่ยนะคะมาทำให้เกิดประโยชน์หัวปลีนี่ก็เช่นกันนะคะ หัวปลีเนี่ยจะ มีไฟเบอร์มีกากใยแล้วก็จะเป็น พวก วิตามิน <laughs> นึกไม่ออกนะคะจะเป็นวิตามินเนาะโปรตีนก็จะได้จากเนื้อไก่นะคะแล้วก็จะมี คาร์โบไฮเดรตจากข้าว เพราะฉะนั้นสารอาหารเหล่านี้ที่เราทานมื้อละเล็กมื้อละน้อยเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะได้สารอาหารนะคะ ได้สารอาหารไม่ครบทั้ง5หมู่ แต่คือ มื้อนี้เราไม่ครบมื้อหน้าเราก็อาจจะแบบไปทานแต่คือจริงๆแล้วด้วยความที่เราอยู่ในใช้ในชีวิตประจำวัน เราจะไม่มานั่งคิดแล้วค่ะวันนี้ฉันกินอาหารครบ5หมู่ไหมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนจะคิดว่า วันนี้ฉันกิน ข้าวแล้วนะคะวันนี้ฉันจะเปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยว ฉันจะเปลี่ยนเป็น ขนมจีน วันนี้ฉันยังไม่ได้ทาน ขนมหวานหรือผลไม้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคิดไปแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นคือการที่จะมาคิดว่าวันนี้ฉันทานครบ5หมู่หรือยังเงี้ยค่ะก็จะไม่ค่อยได้คิดกันเนาะนะคะก็ในเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนี้คือก็จะมาเล่าก่อนที่จะรับประทานอาหาร ช่วงนี้ก็คือจะเป็นใกล้เวลาเที่ยงก็จะมาทานอาหารก่อนนะคะ เพราะว่าน้องมนก็คือเพิ่งได้ทานอาหาร เนี่ยค่ะ2มื้อรวบยอดเลยนะคะ แต่มื้อเช้าเนี่ยน้องมนได้ทานกาแฟกับขนมปังไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ ได้รองท้องไปแล้ว ก็จะไม่มีความที่หิวมาก เพราะฉะนั้นน้องมนขอทานอาหารก่อนนะคะ ก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจให้กันค่ะ